กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเทปนี้ครับก็ต่อเนื่องมาจาก อี พี ที่ สิบเจ็ด ที่เมื่อเราลงเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือการเดินทางมายัง Arch Dragon Peak นะครับและตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาเจอกับ Nameless King หรือราชันไร้นามนั่นเองครับ นี่ครับ Nameless King นะครับเป็นบอสที่เรียกได้ว่าโคตรที่จะโหดมากๆนะฮะซึ่งผมต้องบอกว่าก่อนที่จะมีเทปนี้ได้นะครับผมก็ตายมาเกือบร้อยรอบนะฮะคือมาเจอเจ้าบอสตัวนี้เรียกได้ว่าอย่าคิดจะใช้ Ember นะไม่งั้นคงจะหมดสต็อกแน่ๆนะครับคือต้องบอกว่าการเรียนรู้ที่ดีนั่นคือการตายให้ชินนะครับตายให้ชินกับ move set ของมันนะครับซึ่งร่างแรกนะครับ Nameless King ของเรานะครับก็ขี่ King of the Storm หรือราชาวายุตัวนี้ครับก็ต้องสู้กับมุมกล้องด้วยนะครับบางครั้งก็พาเอางงได้นะฮะแต่ตอนนี้ครับหลังจากที่เราชนะเฟสแรกได้แล้วนะครับคราวนี้คือของจริงครับ Nameless King ของเราก็จะลงมาแล้วก็รวมร่างกับราชาวายุเมื่อสักครู่นะครับคราวนี้นะครับผมก็จะวิ่งเข้าไปนะซึ่งท่าที่ผมจำได้มากที่สุดก็จะเป็นท่านี้นะครับที่พุ่งลงโจมตีเนาะ ก็พยายามหลอกล่อให้มันใช้ท่าที่เราจดจำได้ครับส่วนบางท่าที่เรายังไม่ชินเราก็มักจะโดนแบบนี้ฮะแต่หลังจากที่โดนแล้วนะครับตรงนี้ให้เพื่อนๆรีบล็อกเป้าครับแล้วก็ถอยหลังออกมาให้ไวครับ นี่ครับ ท่านี้ก็หลบไม่ยากครับ มันอาจจะมีท่าหนึ่งสองท่าสามท่าที่เราพอจะหลบได้นะครับ ก็พยายามหลอกล่อให้มันออกท่าที่เราคุ้นเคยนะครับ ตรงนี้ดูเลือดผมฮะแหมใกล้จะหมดแล้วนะครับ ต้องอย่าประมาทนะครับเติมเลือดเรื่อยๆนะครับเพราะว่าโดนทีสองทีนี่คือตายได้นะครับตรงนี้ก็ทำการบัฟครับอ่าท่านี้เราแม่นใช่ไหมฮะ ก็เข้าไปตีสักทีสองทีครับ จะโดนบ้างสักทีไม่เป็นไรครับต้องรีบหลบออกมาให้ไวฮะ ดูครับจังหวะมันจ้วงนี่ครับอือยังโดนนะครับ คือจังหวะของ Nameless King นะครับก็จะเป็นแบบง้างแล้วก็ ดึงเวลาสักพักนะครับอาจจะต้อง ฝึกความคุ้นเคยนะครับถึงจะหลบได้นะฮะนี่ครับ นี่ครับมันจะจ้วงมันง้างอย่างนี้นะครับ อือหือนี่ฮะ ตอดได้ก็ตอดนะครับตอดไม่ไหวก็ถอยถอยออกอ่านี่ครับระวังลูกประกายไฟฟ้านะครับนี่ครับ ท่านี้มันจะชูขึ้นฟ้านะครับหนึ่งสองสามสี่ลบนี่ฮะ แม่ ท่านี้ผมโดนทุกทีคือตายทุกทีนะครับ อ่าหลบครับ อ่าร่วงแล้วครับติดสตันครับกดไม่ทันนะครับไม่เป็นไรครับค่อยๆหลบออกมานะฮะ ยังมีหลอดเลือดอยู่อีกแปดขวดครับหอกสายฟ้ากรันซัดเมื่อสักครู่นะครับไม่โดนเรานะถอยออกมาฮะ ท่านี้ระวังครับอือหือ หลบฮะ อีกนิด เติมเลือดก่อนนะอย่าประมาทอย่าประมาทครับ โอ้โห buff เราก็หมดแล้วนะครับ หาจังหวะครับ กลิ้งหลบครับ จ้วงหนึ่งทีฮะ เอาไปอีกดอก เรียบร้อยครับ และแล้วเราก็ชนะ Nameless King หรือราชันไร้นามได้แล้ว โอ้โห แทบจะปาจอยทิ้งนะ นี่ครับ Soul of the Nameless King นะครับเฮ้ยกว่าจะผ่านนะ คลิปนี้เอาจริงๆ สู้กับมันอยู่นานมากเลยนะครับ ก็หนึ่งในความภูมิใจเนาะ ตอนแรกว่าจะเรียกเพื่อนๆมาช่วยตี้นะครับ แต่ว่าไหนๆก็ลองดูเลยละกันนะครับ หลังจากเรากำจัด Nameless King นะครับ ตอนนี้ก็ระฆังก็สั่นอีกครั้งครับ และนี่ก็จะเป็นฉาก cutscene นะฮะ มันจะพาเราไปที่ไหนต่อครับ คือผมต้องบอกว่าหลังจากจบ Nameless King นะครับ ผมก็ยังคงมี Lord of Cinder ก็คือบอสตัวสุดท้ายหรือ Last Boss นั่นเองครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะต้องเดินทางไปนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาคลิปมาฝากเพื่อนๆนะครับ ตัวนั้นยังไม่เคยลองไปสู้นะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะยากหรือว่าง่ายกว่า Nameless King นะครับ ถ้าง่ายกว่าก็ดีนะ แต่ถ้ายากกว่าเนี่ย โอ้โห คงจะอีก สองสามสัปดาห์นะฮะ กว่า กว่าจะผ่านได้นะครับ ก็หลังจากจบเกม Dark Souls สาม ก็คิดว่าน่าจะกลับไปลุย Elden Ring ทำคลิปเล็กๆน้อยๆ ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับเกม Elden Ring นะครับ เดี๋ยวก็สามารถทิ้งข้อความสอบถามไว้ได้นะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้เก่งกาจแต่ปานใดเนาะ เพียงแค่ว่าเราเล่นเกมแล้วเรารู้สึกมีความสุข แล้วก็ไปเจอเทคนิคดีๆจากช่อง YouTube ของชาวต่างชาติ หรืออาจจะเป็นช่องของเพื่อนๆชาวไทยเองก็ตามนะครับก็นำมาเรียบเรียงในแบบเวอร์ชั่นที่ตัวเองถนัดเนาะ ก็เอาเป็นว่าฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับเทปนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันสำหรับเทปต่อไปครับ สวัสดีครับ